วันนี้มาดูคำศัพท์ของบทที่ 5 ในหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะเล่ม 1 กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้ Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ช่วงนี้เวลาผมตื่นเช้ามานอกจากจะเล่น fitboxing ให้ตัวเองตื่นแล้ว แล้วก็ไปทำอาหารต่อ ระหว่างที่ทำ2กิจกรรมนี้ก็จะฟังหนังสือเสียงไปด้วยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เล่น fitboxing จนชินแล้วสมองไม่ต้องใช้งานมากก็เลยแบบทำอาหารก็คิดไอเดียเฉพาะตอนคิดเมนู ก็อยากใช้สมองให้มากกว่านี้นิดนึง ก็เลยฟังหนังสือเสียงครับ เมื่อเร็วๆนี้ฟังหนังสือเรื่อง A Promised Land ของ Barack Obama ครับ ที่ยาวประมาณ 30 ชั่วโมงเอง จบอย่างรวดเร็วใน 1 เดือนครับ ผมชอบเล่มนี้มากๆๆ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 ๆจริงๆ ใครที่ซื้อ ถ้าใครซื้อเล่มปกแข็งมาให้ผมเป็นของขวัญก็จะดีใจมากเลยครับ เพราะว่าอยากเอาไว้ตั้งขึ้นหิ้งถึงแม้จะอ่านจบไปแล้ว ฮิฮิ แล้วก็ต่อมาก็ฟังหนังสือเรื่อง The Four The Hidden DNA of Amazon Apple Facebook and Google ของ Scott Galloway ครับ จบอย่างรวดเร็วในสัปดาห์เดียวเพราะว่าทำอาหารกับ fitboxing ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งและหนังสือมัน 8 ชั่วโมง เล่มนี้ก็ชอบมากครับ เขาเล่าว่าแบรนด์เหล่านี้สร้างตัวกันได้ยังไง แล้วก็มีข้อคิดให้ด้วยว่าเราควรจะทำยังไงให้อยู่รอดในยุคสมัยที่เทคโนโลยีก้าวหน้าโดยมี 4 บริษัทยักษ์ใหญ่นี้อยู่ครับ เมื่อก่อนผมก็ชอบอ่านหนังสือ How to นะ หรือว่าหนังสือพัฒนาตัวเองทั้งหลาย ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกว่าจิโกะเคฮัตสึ จิโกะเคฮัตสึ ถ้าแปลภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า self enlightenment ที่แปลว่าการรู้แจ้งด้วยตัวเอง ที่จริงก็คือการพัฒนาตัวเองนั่นแหละครับ หรือบางทีเขาจะเรียกแนวนี้ว่า business business ก็คือหนังสือแนว business หรือว่าธุรกิจนั่นเอง เพราะว่าเทคนิคต่างๆที่เราอ่านเนี่ยก็เพื่อเอาไปใช้กับการทำงานนั่นเองครับ แต่ว่าพออ่านหนังสือพวกนี้เยอะๆเข้าผมก็รู้สึกว่า อ้าว ทุกเล่มมันเขียนเนื้อหาเหมือนกันหมดเลยนี่นา พออ่านแล้วก็แบบ เอ้า ทำไมตัวเองยังไม่ทำอีก แล้วยังย้ำคิดย้ำทำเรื่องเดิมๆตลอดเวลา ไม่ได้ทำอะไรจริงๆจังๆสักที ก็เลยหยุดครับ หยุดอ่านแนว how to ไว้ แล้วก็หันไปลงมือทำ พออยากอ่านก็ค่อยกลับมาดูดีกว่า แล้วก็หันไปอ่านหนังสือแนวอื่นๆครับ เอาจริงเลยผมสารภาพว่าเพิ่งเริ่มอ่านนิยายจริงๆจังๆเมื่อปีที่แล้วเองครับ อ่านทั้ง light novel นิยายรัก นิยายที่เอามาทำ Netflix ทั้งหลาย อย่างเช่น Queen's Gambit นี่ จากที่เคยคิดว่าการอ่านนิยายนั้นมันสิ้นเปลืองเวลาได้แต่ความเพลิดเพลิน เลยได้ความรู้สึกใหม่ๆว่า เฮ้ย อ่านนิยายมันเหมือนเป็นการขัดเกลาตัวเองนะ เหมือนเอาตัวเองไปอยู่หลังลูกตาคนอื่นเนี่ย แล้วก็ดูว่าเขาคิดยังไง เขาทำอะไร ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ ทำให้เข้าใจผู้คนมากขึ้นครับ แล้วถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เขาจะตัดสินใจแบบนี้ แล้วถ้าเป็นเราจะตัดสินใจยังไง เลยทำให้ยิ่งชอบหนังสือแนวอัตชีวประวัติมากๆเลยครับ ทั้ง Becoming ของมิเชลโอบามา On the Top ของ พิธีกรรายการอะไรแล้วนะ ชื่ออะไรแล้วนะ รายการที่เอาเกย์5คนมา Make Over นึกออกแล้วครับ รายการ Queer Eyes นั่นเอง แล้วใครที่ชอบหนังสือแนวไหนอ่านไปเถอะครับ จะได้ท่องโลกในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมากๆเลย เอาละขอจบความเป็นหนอนหนังสือไว้แค่นี้ก่อนครับ เรามาต่อกันที่คำศัพท์บทที่ 5 ครับ เท่าที่ดูคำศัพท์เนี่ยเหมือนจะให้เรียนรู้ 2 ประเด็น ไปพร้อมๆกันในบทนี้เลยครับ 1 ก็คือวิธีการบอกทางว่าไปไหนมาไหนโดยวิธีอะไรและไปกับใคร อีกอย่างหนึ่งที่จะให้เรียนในบทนี้ก็คือการบอกวันที่ครับเนี่ย วันนี้ก็เลยจะขอโฟกัสที่คำศัพท์เกี่ยวกับการเดินทางอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าวันที่มันมีตัวเลข และทุกครั้งที่มีตัวเลขก็จะมีข้อยกเว้นอีกเยอะเลยครับ เอาละมาดูคำศัพท์กันครับ เริ่มจากคำกริยาในบทนี้มีแค่ 3 ตัวเอง ใช้กันสนุกสนานแน่นอน คือ อิกิมัส อิกิมัส ก็คือไป จากจุดที่เราอยู่ไปที่อื่น เป็นทิศทางอย่างนี้นะครับ จากจุดที่เราอยู่ไปที่อื่นจะใช้คำว่า อิกิมัส อิกิมัส แปลว่าไป คิมัส คิมัส แปลว่ามา วิธีใช้ก็เหมือนกับคำว่ามาที่มาจากไหนเลยก็คือ มาจากเคลื่อนที่มาจากที่อื่นๆ มายังจุดที่เราอยู่ตรงนี้ คือมันก็คือคำว่ามานั่นแหละ แต่บางทีผมสังเกตว่าคนที่เริ่มเรียนใหม่ๆ เขาจะสับสนคำว่าอิกิมัสกับคิมัสครับ เขาจะใช้ไม่ถูกถึงแม้เขาจะเข้าใจความหมาย ก็ ฟังคนอื่นโดนอาจารย์เตือนยังไงก็เลยแอบจำมา แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าคาเอริมัส คาเอริมัส คาเอริมัสเนี่ยก็คือกลับบ้าน ส่วนใหญ่จะแปลว่ากลับบ้านโดยตรงอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าถ้าแปลว่ากลับเฉยๆเนี่ย มันอาจจะแปลว่ากลับทิศทางหรือว่ากลับไปที่ไหนก็ได้ แต่คาเอริมัสเนี่ยจะมีความหมายโดยเฉพาะเจาะจงว่ากลับบ้านครับ ต่อไปเป็นคำศัพท์หมวดสถานที่ครับ เริ่มจากคำว่ากักโก กักโก ก็คือโรงเรียนนั่นเอง ซึ่ง คำว่ากักโกเนี่ยเขาใช้กันถึงเรียนระดับมหาวิทยาลัยเลย ก็ยังพูดว่ากักโกนะ เขาไม่เรียกว่าไดกักกุแบบที่เราเคยเรียนมาในบทก่อนๆ แต่ว่าคำว่ากักโกแบบที่พูดจนถึงในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นภาษาพูดแทนนะครับ อย่างเช่นอาจจะถามว่า อาชิตะกักโกคิมัสกะ อาชิตะกักโก きますかพรุ่งนี้มาโรงเรียนไหม แต่จริงๆความหมายก็คือพรุ่งนี้มามหาวิทยาลัยไหมนะครับ ต่อไป ซูปา ซูปาก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เปิดตลอดเวลา แม้จะเป็นวันช่วงวันปีใหม่ก็ไม่ปิด แม้จะประกาศภาวะฉุกเฉินก็ไม่ปิด เป็นเพื่อนกับทุกคนครับ ต่อไป เอกิ เอกิ สถานีที่รถไฟไปจอดเยอะๆนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์หมวดยานพาหนะแล้วครับ ซึ่งถ้าใครได้เคยฟังพอดแคสต์นี้ตั้งแต่ตอนแรกๆ ผมก็จะเอาคำศัพท์พวกนี้มาพูดไปหมดแล้ว เอาเป็นว่ามาทวนกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ ฮิโกกิ ฮิโกกิ เครื่องบิน ฟุเนะ ฟุเนะ เรือ เดนชะ เดนชะ รถไฟฟ้า จิกาเตสึ จิกาเตสึ รถไฟใต้ดิน ข้อแตกต่างของรถไฟฟ้ากับรถไฟใต้ดิน ก็คือรถไฟใต้ดินมันก็จะอยู่ใต้ดินนั่นเอง ส่วนรถไฟฟ้าก็คือรถที่เขามีรางวิ่งให้เราเห็นอยู่เวลาเราเดินอยู่ข้างบนพื้นนี่แหละครับ แต่ว่าจะใช้ว่ามันอยู่ใต้ดินโดยสมบูรณ์ หรือว่ามันอยู่บนถนนโดยสมบูรณ์ก็ไม่ถูก เพราะว่าผังรถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนั้นซับซ้อนมากครับ คือบางสายเนี่ยเป็นสายใต้ดินก็จริง แต่อยู่ๆก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือดิน แล้วก็ลงไปใต้ดินต่อ ก็แล้วแต่ว่าเขาเป็นยังไงละกันเนาะ ต่อไป ชินกันเซ็ง ชินกันเซ็ง รถไฟฟ้าความเร็วสูงชินกันเซ็น จะบอกว่าผมก็นั่งชินกันเซ็นไม่บ่อยนะ เพราะว่ามันแพงมากครับ <laughs> ต่อไป บัส บัส รถเมล์ รถประจำทาง มาจากภาษาอังกฤษคำว่า บัส นั่นเอง ทักซี ทักซี รถแท็กซี่ มาจากภาษาอังกฤษคำว่า แท็กซี่ นั่นเองครับ จิเต็นชะ จิเต็นชะ จักรยาน จักรยานแบบที่เราถีบกัน ปั่นกันเนี่ยแหละครับ เป็นวิธีการเดินทางที่สะดวกมากๆในญี่ปุ่นเลยครับ โดยเฉพาะในโตเกียว ที่ไม่ค่อยมีที่จอดทั้งจักรยานยนต์แล้วก็ไม่ค่อยมีที่จอดรถ ถึงมีก็แพงอีก ทุกคนเลยใช้จักรยานครับ แต่ถ้าจะเรียกจักรยานยนต์เขาจะเรียกว่า ไบกุ ไบกุ มาจากคำว่า motorbike แล้วก็ตัดเหลือคำว่า bike อย่างเดียวครับ อย่าสับสนนะ เพราะว่าคำว่า bike ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่าจักรยาน แต่สำหรับภาษาญี่ปุ่นคำว่า ไบกุจะแปลว่าจักรยานยนต์นะครับ แล้วถ้าเราไม่ใช้พาหนะใดๆเลย แล้วเราเดินเอาก็จะพูดว่าอารุยเตะ อารุยเตะ แปลว่าเดิน ใช้สำหรับบอกวิธีการเดินทางนะครับ ต่อไปเป็นคำศัพท์หมวดคนครับ ซึ่งในที่นี้น่าจะเอาไว้ใช้บอกว่าเราเดินทางไปที่ไหนกับใคร เริ่มจากฮิโตะ ฮิโตะ คน โทโมดาจิ โทโมดาจิ เพื่อน คาเร คาเร แปลว่าเขาแบบใช้เป็นสรรพนามบุรุษที่3ก็ได้ หรือจะแปลว่าเพื่อนผู้ชายแบบเพื่อนคนนี้อย่างนี้ก็ได้ แต่ คำว่าเพื่อนชายจะไม่ค่อยใช้นะครับ จะใช้กับคำว่าแฟนไปเลย ถ้าพูดว่าคาเรก็คือแฟนจ้ะ คำที่ตรงข้ามกับคาเรก็คือคาโนโจ คาโนโจ แปลว่าเธอหรือว่าหล่อนที่ใช้เป็นบุรุษที่3หรือว่าแฟนที่เป็นผู้หญิงนั่นเองครับ ต่อไปคาโซกุ คาโซกุ แปลว่าครอบครัวครับ แต่ถ้าไม่ได้ไปไหนกับใครเลย บอกว่าไปไหนมาไหนคนเดียวก็จะพูดว่าฮิโตริเดะ ฮิโตริเดะ แปลว่าคนเดียวโดยลำพัง แล้วเนื่องจากช่วงนี้เขาประกาศภาวะฉุกเฉินก็ให้ทุกคนรักษาระยะห่างกัน เวลาถ้าจะไปกินข้าวนอกบ้านก็ให้พยายามไปคนเดียว ก็เลยเกิดเป็นเทรนด์ฮิโตริเยอะแยะมากมายเลยครับ คำว่าฮิโตริก็คือ1คนนั่นเอง ก็จะมีเทรนด์ต่างๆ อย่างเช่นฮิโตริยากินิกุ ฮิโตริยากินิกุ การกินเนื้อย่างคนเดียว ฮิโตริราเมง ฮิโตริราเมง กินราเมงคนเดียว แต่ว่าอันนี้น่าจะปกติอยู่แล้ว ที่ไม่ปกติอีกก็แต่มีคำหนึ่งที่ เขาฮิตมากมาแต่ไหนแต่ไรคือ ฮิโตริคาราโอเกะ ฮิโตริคาราโอเกะ ก็คือการร้องคาราโอเกะคนเดียวครับ แต่ว่าเขาจะย่อเหลือแค่ว่า ฮิโตการะ ฮิโตการะ ต่อไปเราจะข้ามคำศัพท์หมวดเวลาทั้งหลาย แล้วก็วันที่ไปดูเรื่องขบวนรถไฟไปเลย ส่วนที่ข้ามไปเดี๋ยวจะมาตามเก็บพรุ่งนี้นะครับ ขบวนรถไฟเมื่อวานเราพูดไปเยอะหมดแล้ว ครอบคลุมเยอะกว่านี้มากๆ อันนี้เขาให้จำแค่3อย่างหลักๆ ก็คือ ฟุจื ฟุจื แปลว่าธรรมดา ขบวนรถไฟธรรมดา คิวโก คิวโก ขบวนด่วน ทกกิว ทกกิว ขบวนด่วนพิเศษ ย่อมาจากคำว่า ทกุเบสึคิวโก ทกุเบสึคิวโก ต่อไปคำว่าซึงิโนะแล้วก็บวกคำนามซึงิโนะ บวกคำนามคือต่อไปถ้าใช้กับซึงิโนะเดนชะก็คือรถไฟขบวนถัดไปอย่างนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์หมวดบทสนทนาครับ เริ่มจากโดอิตาชิมาชิเตะ โดอิตาชิมาชิเตะแปลว่าไม่เป็นไรใช้เวลามีใครบอกขอบคุณเรา หรือซึมิมาเซ็นใส่เราแล้วก็โดอิตาชิมาชิเตะไปก็ได้ครับ ซึ่ง ถ้าให้ดีก็อยากให้จำไว้เป็นปฏิกิริยาตอบโต้อัตโนมัติหรือว่า reflex ไปเลยครับเวลามีคนบอกอาริกาโตมาก็บอกเย่เย่โคจิระโกโซก็ไม่ใช่มันก็จะยืดเยื้อก็โดยตาชิมาชิเตะจบไปเลยดีกว่า ต่อไปบังเซง บังเซงแปลว่าชานชาลาที่แล้วก็บอกเลขไว้ข้างหน้าครับ ต่อไปจะเป็นชื่อเมืองแล้วก็สถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็จะใช้ในแบบฝึกหัดของบทนี้ครับ ได้แก่ ฮากาตะ ฮากาตะ คือเมืองฮากาตะในจังหวัดฟุกุโอกะนะครับไม่ใช่จังหวัดคิวชูแบบในหนังสือจังหวัดคิวชูไม่มี <laughs> คิวชูเป็นชื่อเกาะนะครับเพราะฉะนั้นเมืองฮากาตะ อยู่ในจังหวัดฟุกุโอกะในเกาะคิวชูนะครับ เมืองฮากาตะเนี่ยเป็นที่ตั้งของสถานีปลายทางที่ไกลที่สุดที่เราสามารถนั่งชินคันเซ็นจากโตเกียวไปได้ครับ ต่อไป ฟุชิมิ ฟุชิมิคือเมืองฟูชิมิครับอยู่ในจังหวัดเกียวโตอันนี้ถูกแล้ว ขึ้นชื่อเรื่องศาลเจ้าฟูชิมิอินาริที่มีโทริอิหรือว่าเสาสีแดงๆที่เรียงรายมากมายถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากๆอย่าบอกใครเลยครับ ต่อไปโคชิเอง โคชิเอง เมืองโคชิเองครับอยู่ในจังหวัดเฮียวโกะใกล้ๆกับจังหวัดโอซาก้านะครับเป็นเมืองที่จัดการแข่งขันเบสบอลระดับมัธยมปลายระดับประเทศที่โด่งดังมากๆแล้วก็ มักจะมีหลายๆเพจเอารูปความประทับใจของการแข่งขันโคชิเองนี้มาโชว์กันอยู่บ่อยๆเลยครับ แล้วก็คำสุดท้ายในวันนี้คือโอซากาโจ โอซากาโจ ปราสาทโอซาก้าปราสาทที่มีชื่อเสียงในจังหวัดโอซาก้าครับ มีหลังคาสีเขียวน้ำทะเลครับแต่ว่าข้างในก็เป็นปราสาทธรรมดาธรรมดาแบบที่ใช้รบสมัยก่อนครับไม่ค่อยมีอะไร ปีนเหนื่อยมาก คำศัพท์วันนี้ก็ขอพอไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันลองไปท่องก่อนนะครับถ้าท่องเสร็จแล้วก็มาทวนไปด้วยกันถ้ายังไม่ได้ท่องก็หยุดไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาทวนพร้อมกันนะครับ ผมจะพูดคำศัพท์ภาษา Thai แล้วก็เว้นช่วงให้นึกภาษาญี่ปุ่นแล้วจะเฉลยให้นะครับ ไป อิกิมัส อิกิมัส มา คิมัส คิมัส กลับบ้าน คาเอริมัส คาเอริมัส ต่อไปจะเป็นหมวดสถานที่ต่างๆครับ โรงเรียน 学校学校 ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซูป่า ซูป่า สถานี เอกิ เอกิ ต่อไปจะเป็นยานพาหนะต่างๆครับ เครื่องบิน ฮิโกกิ ฮิโกกิ เรือ ฟุเนะ ฟุเนะ รถไฟฟ้า เดนชะ เดนชะ รถไฟใต้ดิน จิกาเตสึ จิกาเตสึ รถไฟความเร็วสูงชินกันเซ็น ชินกันเซ็ง ชินกันเซ็ง รถเมล์รถประจำทาง บัส บัส รถแท็กซี่ タクシー タクシー จักรยาน 自転車自転車 จักรยานยนต์ ไบค์ ไบค์ เดิน สำหรับบอกวิธีการเดินทาง 歩いて歩いて ต่อไปจะเป็นหมวดคนต่างๆครับ อาจจะเป็นคนที่เดินทางไปกับเราก็ได้ คน ฮิโตะ ฮิโตะ เพื่อน โทโมดาจิ โทโมดาจิ เขาที่ใช้เป็นสรรพนามบุรุษที่3หรือว่าแฟนที่เป็นผู้ชาย คาเร คาเร เธอหรือว่าหลอนที่เป็นสรรพนามบุรุษที่3สำหรับผู้หญิงหรือว่าแฟนที่เป็นผู้หญิง คาโนโจ คาโนโจ ครอบครัว คาโซกุ คาโซกุ คนเดียวโดยลำพัง ひとりでひとりでต่อไปคำศัพท์เกี่ยวกับขบวนรถไฟ อันนี้ทวนอีกรอบแล้วกัน ธรรมดาหรือว่ารถไฟขบวนธรรมดา ฟุจืฟุจืขบวนด่วน คิวโก คิวโก ขบวนด่วนพิเศษ ทกกิว ทกกิว ต่อไป 次の次のต่อไปจะเป็นบทสนทนาต่างๆครับ ไม่เป็นไร どういたしましてどういたしましてชานชาลาที่ บังเซง บังเซง ต่อไปจะเป็นชื่อเมืองเรามาทวนเฉยๆก็พอเนาะ ฮากาตะ ฮากาตะ เมืองฮากาตะในจังหวัดฟุกุโอกะในเกาะคิวชูนะครับ ฟุชิมิ ฟุชิมิ เมืองฟูชิมิในจังหวัดเกียวโต โคชิเอ็ง โคชิเอ็ง เมืองโคชิเอ็งอยู่ในจังหวัดเฮียวโงะใกล้ๆกับจังหวัดโอซาก้า โอซากาโจ โอซากาโจ ปราสาทโอซาก้า คำศัพท์นอกบทเรียนในตอนนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับประเภทหนังสือพัฒนาตัวเอง เรียกได้สองแบบคือ จิโกเคหัตสึ จิโกเคหัตสึ หรือว่าบิจิเนสึ บิจิเนสึ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,235 คำและสำนวนครับ เอาละตามไปดูคำศัพท์กันได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ